สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการผันอักษรต่ำกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนมาช่วยคุณครูหาอักษรต่ำกันค่ะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตะ ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เอ๊ะ 9 ตัวนี้ใช่อักษรต่ำไหมคะ แล้วถ้าไม่ใช่อักษรต่ำ เป็นอักษรอะไรคะ คนเก่งตอบคุณครูหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ในวงกลมสีแดงคืออักษรกลางค่ะ เราไปหาอักษรต่ำกันดีกว่าค่ะ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี และสอเสือ ที่อยู่ในวงกลมสีฟ้า เป็นอักษรอะไรคะ ใช่อักษรต่ำหรือเปล่า อะไรนะคะ เก่งมากค่ะ ไม่ใช่อักษรต่ำนะคะ แต่เป็นอักษรสูง เพราะฉะนั้นจะทำให้เรารู้แล้วว่า อักษรที่เหลือก็คืออักษรต่ำนั่นเองค่ะ นี่ไงคะอักษรต่ำของเรา ต่อไปเรามารู้จักการผันอักษรกันค่ะ เรามารู้จักการผันอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมี 24 ตัว คือ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอักษรต่ำ 24 ตัว พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คนเก่งช่วยบอกทีสิครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ถูกต้องแล้วครับ ภาพนี้เป็นภาพของพ่อค้า คำว่าค้า หมายถึง ซื้อขายสินค้าหรือบริการ เรามาดูกันนะครับ ว่าคำว่าค้าจะผันได้อย่างไร คำว่าค้า ผันได้เป็น คา ค่า ค้า น้องๆบอกทีสิครับ ว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียง และมีเสียงอะไรบ้าง อักษรต่ำผันได้3เสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้นเมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เช่น คา ค่า ค้า จากตัวอย่างจะเห็นว่าคำว่าค่าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์เอก ดังนั้นจะออกเสียงโท ส่วนคำว่าค้าเป็นอักษรต่ำผันด้วยวรรณยุกต์โท ดังนั้นจะออกเสียงตรี
เป็นอย่างไรบ้างคะ อักษรต่ำทั้ง 24 ตัว จำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ต่อไปนะคะ เรามาดูการผันอักษรต่ำกัน อักษรต่ำผสมสระเสียงยาว ผันได้ 3 เสียงนะคะ เช่นคำว่าคานะคะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ จะเป็นเสียงสามัญ สะกดว่าคออาคา ต่อไปค่า มีรูปวรรณยุกต์เอกนะคะ แต่จะเป็นเสียงโทนะคะ ฟังใหม่อีกทีนะคะนักเรียน วรรณยุกต์รูปเอกจะเป็นเสียงโท เวลาอ่านสะกดคำ คออาคา คาเอกค่า ต่อไปคำว่าค้า รูปวรรณยุกต์จะเป็นรูปโทค่ะ แต่เสียงจะเป็นเสียงตรี อ่านสะกดคำคือ คออาคา คาโทค้า แต่ที่สังเกตดีๆนะคะ สังเกตดีๆค่ะ ว่าการผันอักษรต่ำจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ตรี ไม่มีรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ และไม่มีเสียงจัตวาด้วยค่ะ เรามาดูคำว่าไม้นะคะ จะผันได้คือ ไม่ ไม่ ไม้ เราต่อไปผันคำให้สนุกค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดคำมาให้นะคะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และก็เสียงจัตวานะคะ เช่นคำว่านา คำว่าเช้า คำว่าที แล้วก็คำว่ามือที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ นา นะคะ ก็จะได้เป็น นา หน้า นา สังเกตไหมคะ ว่าจะไม่มีเสียงเอก และไม่มีเสียงจัตวา แต่รูปวรรณยุกต์เอกจะเป็นเสียงโท รูปวรรณยุกต์โทจะเป็นเสียงตรีนะคะ เด็กๆคนเก่งจำให้ได้นะคะ ต่อไปคำว่าเช้านะคะ จะผันได้คือ เช้า เช่า เช้า ต่อไปคำว่าทีค่ะ ที ที่ ที และสุดท้ายคำว่ามือค่ะ มือ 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 สรุปความรู้ อักษรต่ำมี 24 ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา แล้วก็ฮอนกฮูกค่ะ อักษรต่ำผสมสระเสียงยาว ผันได้3เสียง รูปสามัญเสียงสามัญ รูปเอกเสียงโท และก็รูปโทเสียงตรีค่ะ และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ